ขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปทุกนามเด้อ แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย เอาเอามือลงสามบัดนี้ล่ะ เออ โอ้มื้อนี้เนาะ ทางภายในเนาะล่ะเนาะ ป๋อ <laughs> เตรียมตัวญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ สิได้รถบ่หลาย <laughs> นอกไปเบิดวัดนี่คือสิดีอยู่หลวงตาว่า อ่ามื้อนี้เป็นมื้อกรณีพิเศษเนาะ อ่าก่อนอื่นขออนุโมทนาสั้นๆพระมหาวงเดือนกตปุญโญพร้อมญาติธรรม น้อมถวายเนื่องในสามีจิกรรมทุกทุกวัด มื้อนี้เนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเด้ออนุโมทนาสาธุและนอกจากนั้น พระมหาคมสันศีลสังวโรพร้อมญาติญาติ ร่วมทำบุญทุกๆวัดที่เดินทางไปสักการะ จำนวนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นเนาะ พระ พัฒนะ เนาะ หลวงพี่แม็ก ปุญญวัฒโนพร้อมญาติญาติ ร่วมทำบุญทุกวัดที่เดินทางไปสามีจิกรรม จำนวนหนึ่งพันบาทสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นพระเริงฤทธิ์จันทปุตโต ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่เนาะจำนวนเงินนี่หนึ่งพันบาทเนาะอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อ้าวมื้อนี้เนาะ กูมหาชัย เนาะล่ะเนาะ <laughs> เอิ้นแต่กูมหาชัย มาบวชอยู่น้ำหลวงตา ว่ามันปีปลายแล้วสิบปีแล้วบ่ล่ะ ฮะ เออ สิบปลายแล้ว เออเนาะ ตั้งแต่คือสิเริ่มสร้าง หอพระไตรรัตน์แม่นบ่ แต่พุ่นมั่งนี่ เออ นอยมรัตน์บัวศรีสวัสดิ์ แล้วก็นสรพัฒน์รพัฒรดา อินทนะแม่นตัว เออ นายภูรินัทบัวศรีสวัสดิ์ เด็กชายพานุเมธนัน บัวศรีสวัสดิ์ นอสาธุสาธุ คนเก่งคนเก่งเลยนอ เพิ่นตั้งเจตตั้งใจมาถวายไทยธรรม ทางเบิดนี่กองอยู่นี่ นอประมาณ เกือบห้าหมื่นอยู่มั้ง แม่นบ่ล่ะ ห้าหมื่นกว่า <laughs> นอไทยธรรมเครื่องนำปานะนำ เพื่อมหาวิรัตที่ได้ทำบุญให้ เพราะว่าเพิ่นจะว่าหลวงตาเว้ากับคณะสงฆ์อยู่ว่า สิเฮ็ดโรงน้ำปานะจักหน่อยอยู่ มันจังบ่ได้ขนไปขนมา แล้วก็เปิดอยู่หั่นที่คือร้านกาแฟนี่นะหลวงตาว่า แต่เฮาบ่เฮ็ดคือจังซั่นดอกแต่ว่าคือคือ ญาติโยมมาก็เปิดอยู่หั่นโลดนี่หลวงตาว่าบ่ต้องขนย้าย อันนี้ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปอยู่จังซี่นะ แต่ว่าหลวงตาก็เคยปรารภไว้อยู่ <coughs> เนาะ อันนี้เพิ่นมาถวายน้ำขิงน้ำหยัง หลายเติบอยู่หั่นจังซี่นะ เนาะเพื่อเข้าพรรษาจะได้ถวายครูบาอาจารย์ ปีนี้เว้าเพิ่นฟังจักหน่อยเนาะกูเนาะ พระเจ้าพระสงฆ์ปีนี้ จำพรรษา อธิษฐานเข้าพรรษานั่น เก้าสิบสองรูป สามเณรห้ารูป แม่ชีสามสิบสามคน พ่อพราหมณ์สอง เนาะ <laughs> รวมแล้ว ร้อยปลายซะ ร้อยสามสิบปลายคือร้อยสี่สิบปลายนี่ล่ะ เด้อ แจ้งให้ทราบโดยทั่วถึงกัน แล้วก็ <coughs> นอกจากนั้นเนาะ มื้อนี้ก็จะได้ไปถวายสักการะ หลวงตาว่า แรกๆไปกราบวัดภาษีเจริญซะก่อน อยู่บ้านหัวตะพานเฮา คารวะหลวงพ่อ พระครูกิติโกศล วัดภาษีเจริญจากนั้น หลวงตาว่าเด้อมหาพงษ์พันธ์เด้อ แวะกราบหลวงพ่อเจ้าคุณเฮาเบิดเดียวละ หลวงพ่อวัดบ่อชะเนง ประสานเพิ่นไว้เจ้าน้อยเปิด เข้าไปกราบรูปเหมือนเพิ่น แล้วจะไปโคกเลาะ ออกจากโคกเลาะแล้วก็ไปลืออำนาจ ไปฉันภัตตาหารเพลอยู่ลืออำนาจกราบพระเจ้าใหญ่ลือชัย แล้วหั่นก็ไปกราบหลวงพ่อวัดพระเหลา แล้วก็ กราบคารวะหลวงพ่อเหลา เทพนิมิตเนาะ จากนั้นก็กลับมาวัดเวรุวันไผ่ใหญ่ กราบคารวะพระรัตนตรัยไผ่ใหญ่แล้วก็วัดเวรุวันถวายสักการะหลวงพ่อเพิ่นแล้วก็ ไปกราบหลวงพ่อพระครูอนุกูลวิหารกิจ บ้านหนองย่อ แล้วกลับกลับบ้านนี้ หลวงตาว่า กะสิพอดีพอดีบ่คำดอกหลวงตาว่ามื้อนี้เด้อ เพราะฉะนั้นโอกาสในเข้าพรรษาเนี่ย มันเป็นธรรมเนียมของพระเจ้าพระสงฆ์ เฮาเคารพคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใดเฮากลับไปกราบถวายสักการะ มันเป็นบุญพิเศษ เฮาอาจจะล่วงเกินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทางกายวาจาใจกับเพื่อบ่ให้เป็นบาป เพิ่นก็เลยเป็นธรรมเนียม ของบวรพุทธศาสนาของเฮา เด้อมื้อนี้ เพราะฉะนั้นก็ แล้วก็ขอปรารภสั้นๆว่า มื้อนี้เนาะที่กูซะ เนาะ คัน ว่ายมรัตว่าซั่นบ่ค่อยคุ้นหลวงตาลืมบ่อย คันที่กูที่กูล่ะจื่อง่ายจังซี่นะ เนาะเพิ่นตั้งใจไว้จังว่าหลวงตาก็เลยปรารภเพิ่นฟัง หลวงตาสิทำบุญให้เด้อ คุณโยมละพันละดาเด้อ พร้อมลูกๆหลวงตาเฮ็ดบุญเดี๋ยวนี้คักเติบเด้ สร้างตึกสงฆ์อาพาธ เบิดไปแล้วสิบล้านไปปลาย ยังอยู่น้ำหลวงตาเนี่ยก็หกล้านปลายอยู่ธนาคาร ของโรงพยาบาลเนี่ยก็ล้านปลาย เพิ่นให้หลวงตาพาเฮ็ดว่าซั่น คณะสงฆ์เพิ่นว่าทางโรงพยาบาลคณะญาติโยมก็ดี อันนี้อันหนึ่งอันสอง โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม เบิ่งแล้วไปตาลุตนลูกหลาน แดดออกมานี่ยืนหน้าเสาธงตากแดด นักเรียนกับพันสี่หรือพันห้าพุ่น บ่มีโดม หม่องอื่นพันมีเติบเลยได้หลวงตาเบิ่งนั่น แต่โรงเรียนหัวตะพานเฮานี่บ่ทันได้มีเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ด ทางผอ.รองผอ.คณะครูอาจารย์ก็แจ้งข่าวให้ ทุกๆฝ่ายได้ทราบทอดประปาสองปี ได้ล้านแปดแสนบ่พอ จังซี่นะ เพิ่นเลยมาหาหลวงตา ก็เลยคุยกัน หลวงตาก็ คุยกับเพิ่นแหละเพิ่นว่าเอาจังซี่ว่าซั่นล้านแปดนั่นทอดประปาสองปี บัดนี้เงินที่ญาติพี่น้องทั้งหลายไปใส่โรงเรียน ขายของก็ดีไปจัดงานก็ดีเพิ่นเก็บไว้ ได้ห้าแสนเพิ่นว่า ก็เลยเอามาโม่ใส่กัน ได้สองล้านสามแสนบาท ยังบ่ได้พอหลวงตาเพิ่นว่า หลวงตาก็เลย พิจารณาเบิ่งเนาะก็เลยคุยกับผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นเขียนไว้หันหัน สี่สิบเมตรคูณสี่สิบเมตรนี่หัน อันหลังคานี่ เพิ่นเขียนไว้ประเมินไว้หันว่าสี่ล้านห้า มันละบ่ทันได้พอ หลวงตาก็เลยคุยกับช่าง ผู้สิเฮ็ดนั่นคุยไปคุยมาเพิ่นเลยลดให้ลดให้ลดลงลดลง เหลืออยู่สองล้านห้าแสน เดี๋ยวนี้โรงเรียนมีแล้ว สองล้านสามแสน หลวงตาก็เลยว่าเอาจังสีสา เหลืออยู่สองแสน หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมเบิดสู่ฝ่ายโม่กันแล้ว กะสิซอยสองแสนบาท ทั้งผอ.คณะครูรองผอ.ก็ดีดีอกดีใจยังว่า จังจีนะ เบิ่งแล้วไปตาลุต้นลุตนนักเรียน คันฝนตกก็บ่ได้เข้าแถว หลวงตาก็เลย ปาภาวนาเพิ่นไว้สองแสนบาท จังจีนะเด้อหลวงตาที่พิจารณาจตุปัจจัยถวายมาเนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นสร้างสมเด็จพระพุทธโคดม บรมบารมีมหาวิริยะสารทะเขมสิริสันติสุขกำลังสร้างขึ้นอยู่พระพุทธรูปหน้าตักประมาณห้าเมตร กูคันมีรัตนมงคลเสียงมาบรรจุก็ได้เด้อล่ะเด้อ จังสินะ เด้อโยมลภารดาเด้อ เออ จังสินะ เอามาบรรจุไว้ เอาใส่พระเศียรพี่ได้เอามือลงซะล่ะมันจะบ่เมื่อย เออ บรรจุในพระเศียรบางยาเนี่ยหลวงตาถามปู่กอบว่าแม่นบักหลายนึง บรรจุแล้วหากก็ฮอดนี่นึงว่าซั่น บ่ทันได้เครื่องพระเศียรซ้ำเพิ่นว่า ว้ายหลวงตาคือสิให้พระ ปั๊มหลายๆอยู่บัดนี้ อันที่มีผงอยู่หั่นนะ มวลสารอยู่หั่น ปั๊มเป็นพระสมเด็จในต่างๆแล้วก็ไปบรรจุสาหลวงตาว่า จังซี่นะก็เลยคิดหลายอย่างอันนี้หันเว้าเพิ่นฟัง เพราะฉะนั้นเนาะ เอาเราสิอิ่มแล้ว เนาะ เว้าเพิ่นฟังซะเด้อกูเด้อบาดนี้ ชีวิตคนเราทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ อาศัยบุญ กุศลที่แต่ละคนสร้างมา เพราะโลกมนุษย์เป็นแดนสุคติ ถ้าผู้ใดไม่มีบุญไม่มีโอกาสมาสู่โลกมนุษย์ บ่มีล่ะ เพราะฉะนั้นนั่นพวกเฮาทั้งหลายมาสู่โลกมนุษย์ได้นี่มาแดนสุคติเพราะอาศัยบุญที่สร้างมา แต่ว่าทุกชีวิต มันน่าสงสาร เพราะทุกคนอยู่ไปอยู่ไปก็แก่ไปแก่ไป เฒ่าไป เฒ่าไป เห็นบ่ เมื่อแก่ไปตามลำดับก็เจ็บก็ปวด แล้วก็ป่วยไข้ ไม่อยู่ดีสบาย และในที่สุดทุกคนก็ต้องตาย น่าสงสารมนุษย์บ่เกิดมาตายกู เงี้ยบ่ละ เด้อ เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าเพิ่นสั่งแสวสอดแสงไว้ให้สร้างบุญไว้ จะเป็นที่พึ่งของเราต่อไป สมบัติที่เรามีอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นสมบัติโลกมนุษย์บ่แม่นสมบัติไผเด้ มาก็ไม่ได้เอาสมบัติอะไรมา เวลาตายก็ไม่ได้เอาสมบัติอะไรไปได้เพราะมันเป็นสมบัติโลกมนุษย์ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้อันสิ่งที่ธรรมะถวายนี่ล่ะ มันจะแปรสภาพเป็นบุญ เด้อล่ะเด้อ ถวายจตุปัจจัยหลวงตาเสียบุญให้ก็แปลสภาพเป็นบุญ จะเป็นที่พึ่งของเราในสัมปรายภพ จังสินะ เพราะฉะนั้นหลวงตาจะขออนุโมทนาสาธุการเด้อ เพิ่นอิ่มเบิดแล้วก็เศร้าส่วนตัวเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นยังตรัสแสดงธรรมไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์มาสร้างบุญสร้างกุศล สมบูรณ์บริบูรณ์และจากไปสมเด็จพ่อรับรองไว้เลยว่าไปดีแน่นอน ถ้ามาสู่โลกมนุษย์การให้ทานนี่เด้อ ผู้นั้นสิรวย คันผู้ใดรักษาศีลดีผู้นั้นสิสวย เห็นบ่ เข้าใจตัว ตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดีหั่น บัดนี้ภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมศึกษาธรรมะอะไรต่างๆเป็นไปเพื่อสติปัญญา ไฟนั้นผู้ใดกันทำบุญครบวงจรหนึ่งให้ทานมาดี โภคสมบัติในโลกมนุษย์เกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้มีบุญ ถ้าผู้ใดรักษาศีลมาดี ชีวิตของบุคคลนั้นร่างกายของบุคคลนั้นจะสวยงาม ผู้ใดเจริญภาวนาศึกษาธรรมจะมีสติปัญญาเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะ ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีเนาะ ที่มาแล้วก็ดีเข้าใจเนาะไม่ได้มาก็ดี เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนเป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อเนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายโดยเฉพาะนยมรัตน์ นอบัวศรีสวัสดิ์นอสรพัทรดา อินทนะ นายภูรินัท บัวศรีสวัสดิ์เด็กชายพานุเมธนัน บัวศรีสวัสดิ์เป็นต้น ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ กรวดน้ำรับพรนั่นละเนอตั้งจิตตั้งใจแล้ว ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถา มณิโชติราโส ยถา